สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่นจนขนลุก เพจดังย้อนคำทำนายหมอปลาย ลั่นแอนโทเนียจะไม่มงเพราะ ยังเป็นควันหลงให้ได้พูดถึงกันอยู่สำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม หลังตัวแทนสาวไทย แอนโทเนียโพซิลทำได้ดีที่สุด คว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง โดยมีนางงาม นิการากัว เซนิส ปาลาซิโอส คว้าตำแหน่ง Miss Universe คนล่าสุดไปครอง ล่าสุดเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดพาย้อนคำทำนาย หมอปลายพรายกระซิบ ที่พูดถึงแอนโทเนียเอาไว้ก่อนการประกวดว่า จะเข้ารอบลึกมากๆ แต่ไม่ถึงมง เพราะเหตุผลว่า เพราะดวงไม่ถึง เมื่อไถเฟซหมอปลาย เอาอีกแล้ว แอนโทเนีย มีสิทธิ์จับมือ อยากได้พวกละติน เพราะพูดสเปน มันสื่อสารกับต่างประเทศได้เยอะ น้องเข้าห้าแน่ แต่มงไหม น้องดวงไม่ถึง ชุดเสริมทำให้เข้าลึก มีสิทธิ์ได้สูง คือสีเงิน น้ำเงิน ถ้าใส่จากห้า อาจกลายเป็นสาม เสริมขึ้นไปอีก คนได้จะชุดสีอ่อนๆ earth tone สองสี หรือไล่สี ถ้าน้องได้ คนที่ได้จะสู้น้องไม่ได้ จะโดนน้องกบ จะมีข้อครหา น้องจะเป็นตำนาน มีในเรื่องของการเมือง มีการเอื้อกันระหว่างประเทศ วงเล็บ เอลซัลวาดอร์ กับนิการากัว อยู่อเมริกากลางทั้งคู่ ใดๆคือ แอนโทเนีย คือที่สุดแล้ว รัก เรียกว่าเล่นเอาชาวเน็ตขนลุกเลยทีเดียว เพราะคำทำนายออกมาได้แม่น และตรงเป๊ะมากๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ